มันเป็นหน้าที่ของแกแล้ว
ตอนโจอี้เกสอีแล ณบ้านอ๊อกกี้ หนูเอ้ยเลิกเอ้ยเจิมจะร้องอือทิ้งอ่ะอืออ้าว หมุนหมุนเออ ก็หมุนดอครับ ก็คนมันเท่ เออเท่ตรงไหนวะนั่นเจ มันก็เท่อะไรเวท หืมเฮ้ยเดี๋ยวต่อเฮ้อเฮ้อเฮ้อไอ้นู่นมันทำอะไร หนุกนานเนอะเอออ้าว เฮ้ยเฮ้ยอืม อืมในบ้านครับในบ้านบ้านนี้ขาย ประมาณหนึ่งหมื่นเท่านี้ เฮ้ยนี่มันแพงแล้วอีกวีนเอาก็แพงแล้วไงอ่ะ ขายตั้งนานอาจจะไปได้ของซะหน่อย อ๋อฮะฮะไอ้บ้าน ใช่ไอ้บ้าน อือ สวย เฮ้ยนี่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  เฮ้ย ปีน อือหือ นี่ขึ้น เออเออ ทำไรวะ อือ ไปเลยไอ้เวน แล้วก็เจอกัน อืมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัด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 เดี๋ยวเฮ้ย ไอเวน โอ้โห what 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 the heck what is this เอ่อ มอแคมมิ่งของฉันหายไปไหน เฮ้ย รอดนั้น มาถามชาวบ้านก่อนแล้วกัน เฮ้ย มีอะไร ไอ้รถสวาจันไหม ไม่เห็นก็สร้างแม่ง รถ เอออยู่ไหนวะ เอา หืม อะไรวะ นี่กางเกงในก็มา อ้าว เออ ตายซะแก ว่าแล้วเสียว อุ้ย รู้สึกมันเขี้ยว เอ้ย ตายแน่พวกแก เฮ้ยแกเลยตายใจใจ ตายไปแล้วไปแล้วเฮ้ยวิ่ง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  วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนเอ้ยเอ้ยแล้วก็เอาสิบหาแล้วแล้วก็ เร็ว เฮ้ยอ๋อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เย้ ซ้ำอือหือ เอ้ยอืออือ หนักมากเลย ฮะ หวัดดี เฮ้ยมวย มวยแตกสร้าง เดินเดินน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  เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยเฮ้ยเฮ้ยโอเค นี่ขี่รถเฮ้ยเบรกเบรกเบรก เอ้ยเอ้ยนี่ไงเบรกเบรก เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห เอ้ยเฮ้ยไม่หนุกเลยเว้ยไม่หนุกแล้ว อ้าวรอด แล้วมากาเย้ เกือบเกือบเกือบแล้วครับทุกคน โอ้ยโอ้ยได้ไปเลยก็มันนี่เอาเว้ย เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยนุ่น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  เฮ้ย โอ้ย ฮะฮะเฮ้ย ตายแน่พวกแก ไปเลยซะ เฮ้ย ไฟแดงอือเบรก อือ เฮ้ย สะทวน อือไปเดี๋ยวไอ้กูแล้ว ไฟเขียว อืม อ่าลอยไปละระเบิดรถในนั้นเอาเลยไม่เอา เออได้ได้ปะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยขึ้นเลย เฮ้ยโกงเออ ว้าว ว้าว ก็เท่เลยอือหือกดเนี่ย เออ ฮะ ฉันมาที่ไหนวะเนี่ย นี่มันคือที่ไหน ผมอยากรู้ เออ นี่มันคือที่อีก อะไรไป เฮ้ยอะไรเลย เออเอาไปขึ้นขึ้น ว้าวบายไม่ซัน เย้ เย้เฮ้เล่นเลย เดี๋ยว เจ็บมาเยอะแล้วกับร้านนี้